ฝากแล้วมันออก
เมื่อไหร่พูดเสียว
คนไทยหรือเปล่า เปิดไมค์คุยกันได้นะ
หวานเน็ตล่มสามรอบอะแม่
อะไรนะ
ไอ้ฝ่ายอะ ล่มสามรอบอะ
แล้วเราทำอะไรอยู่
ตอนนั้นเหรอน่าจะ ไปไลฟ์เลยไปห้องไลฟ์เขา
อ๋อ อ๋อ
ที่บอกว่าเรา บ้ากันหมดไม่มีไง
เขาเปลี่ยนเมืองเหรอเนี่ย เมืองเปลี่ยนไป
ก็บอกลูกพี่ว่าทำไมมาแบบนี้ตึงเปรี้ย
ไม่เป็นไรมาทดสอบ
ว่าฉันก่อนว่าบาย
สนุกสนุกแต่ผมเล่นแต่แบบเนี้ยแหละผมไม่เล่นแบบอื่นเลย จะมีช่วงเวลาหัวอุ่นๆดีฮะเล่นแบบเนี้ย
<laughs>
ห้ามเปิดไมค์ออนะ
ทำไมอะ เป็นไร
โอ้โหพี่ลองเปิดสิ
ด่ากัน
ดัวไมค์อ่ะโอ้โห
เพียบเหรอ
บางทีมันด่ากันยับอ่ะ
เออ
ยังไม่จบเลย เอ็ดเอ็ดนั่นหรือ ไปไป ใช่ ได้
เออเฟิร์สบัต
ได้
อ่าคือ first blood
โอ้ย skin ปืนใหม่มาใช่ป้ายปืนแดงอ่ะ ป้าจะป้าป้าป้า
มาแล้วเหรอ เอ๊ะแต่เห็นมันเหมือนมีหน้าต่างขึ้นมาอยู่โชว์อยู่นะ
เท่นะ
น่าน่าจะมานะ
ว่า
ว่า
เท่นะเท่นะปืนแดงด้วย
เห็นมันว่าระยะมันไม่ได้นะไอ้ปืนใหม่อะ
เหรอ
แต่มันตัวถ้าตัวดี
ใช่ มันยิงสู้ปืนอื่นในระยะเดียวกันไม่ได้อะ damage มันน้อยกว่า แต่ก็ต้องไปลองเล่นอยู่ดีอะถ้ามันมีแดงแล้วมันจะปรับหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ไม่ใช่เพิ่มมาแล้วมันเริ่มใส่
ส่วนมากเวลามี skin แดงมันชอบปรับปืนให้มันดีขึ้นเยอะ จะได้ขาย skin ออก
มาอีกแล้วบอท
มีทุกปืนอะปืนแดง
ยกเว้นคนที่เขาสะสม
ยิงดีหมดแล้วปืนแดงยิงหมดแล้วปืนแดง
เฮ้ยเอา ทำไมข้างนอกเขานัวกันใหญ่เลย
ยังไม่ยิงเลยตัวยิง
น้องเอาลูกซองป่ะมีลูกซองแดงฮะ มาจากเนี่ย shotgun แดงใบสิบห้า
แลนด์ออเดอร์
แมนเหรอเด้อ
<laughs>
ไปก่อนเลยจ้า ขอฟาร์มสักแป๊บ
ไป up skill
สกิล
อันนี้ต้องไปเจอกัน up skill เหมือนเดิม
เออ
จะไปไหนก็ต้องเจอ up skill ก่อน
นะขวามือมีคนสแกน
ไปก่อนตุยก่อน
เก็บมาแล้วไงเก็บมา
เออ มีคนเก็บเหรอ
คนเก็บเหรอ
โอเค
ข้างหลังเราก็มีนี่หว่า
เราก็มีนี่หว่า
พี่ใจเย็นได้ กำลังตาม
อ่าไม่มีใครเก็บ
ไปเก็บ
จุ๊บเม่งจุ๊บเม่งทำงานหน่อยจุ๊บเม่ง
ไม่ไล่ใครเลยจ้า
ไม่ใครเลยจ้า
จุ๊บเม่งไม่เอาเลยอ่ะ
เหลืออันนึงพอดีเลย
อันนึงพอดีเลย
โอเคเอาก่อนเลยก็ได้แสดงว่าเขาตีสามอะ
อืม
สามมันจะสู้สี่ได้ยังไง
รถติด
เงียน
รถติด
ไม่ผมมาบอกให้ผมมาบอกได้
เอายังไง
ยังไง
อ๋อ
นี่
ทำอะไรอ๋อ
อ๋อ ทำอะไรอ๋อ
ใช้
สกิล
ใช้ดาบตวัดแล้ว
ใช้ดาบตวัดเหรอ
ไม่ฮะมันเป็น skill กระเด้ง
อ๋อ
ศัตรูออกผลักรถก็ได้
โอ้
ขับลงตรงเราพอดีนะกำลังจะตกแล้ว airdrop เส้นทางมาทางนี้พอดียิงเรียกยิงเรียก airdrop
ใช่ล่ะคือเป็ดโต๊ะไก่แต่
ไหนล่ะ
โอ้ตกไกลแล้วแหละ
เออ
อุตส่าห์บินผ่านหน้าไปตกไกลซะแล้ว
ไปยิงบอทดีกว่า
ก่อนดีกว่า
มีฮอมาข้างหลังนะฮะ
ไหนโอเคอ๋อตามหลัง
กำลังบินมาละ
อ๋อตาม
จะมาเอา airdrop ละผมดูละ
ไปหาบอส
ไปหาบอส
เฮ้ยมีคนสแกนแถวนี้
คนสแกนแถวนี้
โอเค
โอ้ยตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเลย
พวกพี่ล่อเลย
โอ้ยตีหนึ่งตีหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
ไหนพี่ผมยังไม่เห็นเลย
อยู่ตรงบอส
บอสโอเค
เห็นบอสปืนสไน
อ๋อโอ้ยสไนด์ด้วยนะ
ยิง โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลืมดูว่าจะกระโดดลงลืมดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เออ ดีที่อยู่หลัง บ้าน
โอ้หมาได้ครับผมเห็นแล้วแป๊บนึงเคลียร์หมาก่อน
มาแล้วนะมาแล้วนะชิดแล้วนะ
โอเคโอเครู้เรื่อง รอแล้วรอแล้ว
จัดการจัดการก่อนก็ได้
ได้ครับได้
น่าน่าจะตีหนึ่ง ขี่รถผ่านเมื่อกี้นี่
ขี่รถผ่านจริง
ได้พี่
น็อกหนึ่งนะหนึ่งนะ
โอเคครับสวยแล้ว อยู่บ้านฟาร์มอย่าลงข้างล่างนะข้างล่างมีจรวดนะ
ตายหนึ่ง
ไปต้องหมื่น ไปชุบลูกพี่ก่อน พี่เข้าข้างหลังได้ปะ เข้าเข้ามาข้างหลังเข้ามาข้างหลัง
มันอยู่ในบ้านเหรอวะ
ไม่มันอยู่บ้านเล็กอะบ้านฟาร์มเล็กอะ ไอ้บ้านฟาร์มอันเล็กๆอะอยู่ตรงบ้านฟาร์มเลยสวยฮะ
ไอ้บ้านเล็กน็อก
สวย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 เพื่อนเพื่อนค้ำให้อยู่ค้ำสไนอยู่เพื่อนยิงสไน
เฮ้ยใครปาหมามา
มัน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 
โอ้ยตียัดตียัด
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วย โทษทีโทษที มา
ตีใหม่มา
โอเคไม่เป็นไร
มันอยู่ข้างบนบ้านเหรอ
ได้ชุบได้ชุบได้ ใช่ใช่ครับลูกพี่แล้วก็ข้างนอกข้างนอกตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยมันยิง
สวยสวยสวยเพื่อนฆ่าไปตัวหนึ่งพี่
กำลังว่าจะโยนระเบิดไง
โอ้ป้อม สวยเพื่อนเอาเรื่อง
เฮ้ยใครวะ
หมุนเลย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหลังเหรออ๋อ
โอ้ข้างหลัง ใช่ใช่ข้างหลังพี่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ผมมาแล้ว
น่าจะโดนหมาไล่นะโยน โยนหมาไปแล้ว
ได้ได้ได้ผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มันหลบพอดี
อะไรหนู ร้องอย่าร้อง ลงมาลงมาที่เดิมแล้วต้องมี
เกิดแล้วนะ
โอเครู้เรื่อง ของฟูอยู่ วงยังไม่แรง
จี้ตูดจี้ตูดมันสิ <laughs> มันมันหันหลังให้
ลูกพี่โถย ลูกพี่ผม ใครมันฆ่าลูกพี่ผม
ไม่ปั๊มก่อด้วยไง
ของฟูอยู่ได้อยู่ คืนทุนอยู่คืนทุน เจ็บเจ็บ
เฮ้ยอะไรอะไรหล่นลงมา
ไม่คิดผิด
โดดเอาเหรอ ไงตัวหนึ่ง ลุ่ม
น้อง น้อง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  เฮ้ยผมว่าต้องขับรถเข้าวงก่อนต้องหนึ่งรอก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นผมตายแน่ แล้วจอดรับใครมาด้วยด้วย เป็น wait a minute ไอ้ได้
ข้างหน้ามีรถ
โดนวงก่อนคนอื่น ใช่ใช่ผมต้องเข้าก่อนลูกพี่ไม่ได้ ผมอยู่ไม่ได้ ค่อยไปเก็บเป็นแท็กเอาก็ได้
อืมอืม เจอกันในวงแหละ
อ้าว
เพื่อนเขาตายอีกตัวหนึ่ง
เอาเหรอ
ใครอยู่วะ
ไม่เป็นไร My friend wait a minute I help you Okay wait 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 I help you โอ้มันแรงอยู่นะ
จะทันไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ทันหรอ
ทันทันต้องต้องให้เพื่อนขึ้นหลังรถ Hello my friend come on
หน้าวงเลย
โอ้เพื่อนพลาดละเพื่อนเขาไม่เข้าหลังรถต้องขึ้นหลังรถถ้ามันน็อกก็อยู่บนหลังรถ ไปขึ้นด้านหน้าไง แต่ผมจนเข้าไป เขาต้องขึ้นกระโดดขึ้นหลังรถเขาไปขึ้นด้านหน้าไม่รอด
เก็บแท็กเอา
ยาเปล่ายายาผมเยอะนะ ใช่ใช่เดี๋ยวผมเก็บแท็ก
มีอยู่
เอายาเอายาไป
มีอยู่ครับมีอยู่เล่นเลย
นี่นี่เก็บเก็บไปหน่อยก็ได้ ไปเก็บเพื่อนก่อน
แต่กระสุนไม่มีเลย
กระสุนอะไรเอ่ย
ส่วนน้ำตาล ไปเลยไปเลย
อ่า
ไม่เป็นไร
นี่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 มาเอาเลยข้างหลังเก็บของจากศพเพื่อน โยนโยนไว้ตรงรถนะ เนี่ยเนี่ยข้างหลัง โยนไว้สองอย่าง Wait a minute my friend
หารถก้อนบาทหนึ่ง ได้อยู่ใช่ไหมโอเค รออยู่ในนี้แหละ
ไปพี่รอก่อนกำลังไป
Dog tags have been scanned successfully.
<coughs>
Return to the battle when the next revived flight arrives.
Down to the last five teams.
เหลือ
เหลือห้าทีมสุดท้าย
ห้าทีมสุดท้าย
อืมเข้าไปเอา airdrop ได้ไหมพี่ผมอยากได้ airdrop
ตรงไหนอ่ะ ฝั่งนู้นได้เหรอ
เนี่ยฝั่งเราฮะ
ไหน
ฝั่งเราฝั่งเราใกล้
อ๋อเจ๊เก็บแล้ว
ๆนี่นี่ข้างหน้าเลย
เก็บแล้ว
อ๋อโอเคโอ้โห <laughs> ความไวไปของลูกพี่อ่า
เออ ก็มันอยู่ใน วงพอดีไงเจ๊ลงตรงนั้นพอดีแถวนี้
พอดีแถว
หนึ่งเจ็ดไหมพี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเอามาป่ะ
ใช่เอาเอามาอยู่
เอามา
เออของจริง เล่นอะไรเล่นปืน meta ไว้ก่อน
มีใครมาไม่เอ่ย
ฝั่งตรงนู้นมีนะ ฝั่งตรงข้ามมีครับ
เอ้า
เอ้า
ครับ
เพื่อนลงที่เดิมเหรอ
เพื่อนลงที่เดิมเหรอ
เอ้า
อ๋อ
อ๋อ
อะไรของเพื่อนนะ
ทำไมไม่เข้าวงอ่ะงง
ทำไมไม่เข้าวงอ่ะงง
วงอย่างแรงเลยพี่
อืมใช่มันวงสุดท้ายด้วย
ใช่เป็นวงสุดท้ายด้วย
โอ้จะเก็บดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวยี่สิบเอ็ด
มันต้องรอให้เขาเป็นแท็กไหม
รอให้เขาเป็นแท็กไหม
ผมว่าเก็บไม่ได้หรอกพี่ มันจะตายหรือเปล่า พี่อ่ะพี่จะตายหรือเปล่า
เขายังไม่เป็นแท็กอ่ะ
พี่พี่พี่ผมยืมรถก่อนได้ไหม ผมยืมรถนะ
เอา ไปเก็บเพื่อนใช่ไหม
เดี๋ยวผมมา ไม่ไม่ไม่มันชุบไม่ได้หรอกพี่
อ๋อ
มันหมดแล้ว
วงสุดท้ายละ
พอ สุดท้ายละ
เออ
อะไรแวบๆเฮ้ยฉัน
แล้ว
ยังไม่ได้กระเป๋าสามนี่หว่า
ได้ขอบสามด้วย
วงมันจะไปอยู่ไหนมันยิงเราแล้ว
มันยิงเราแล้ว
ใช่ใช่เขายิงเขายิง ใจเย็นนะพี่ผมหากระสุนแป๊บหากระสุนเพิ่มก่อนไม่พอ มีน้อยนิด
ถอยออกมาเลยถอยออกมาเลย
ถอยก่อนก็ได้นะใจเย็น
เฮ้ยอยู่ใกล้
โอเคทุกทีม
Chip terminal is almost ready. Friendly K nine unit incoming.
ผมขึ้นมาค้ำข้างบนแล้วข้างบนไม่มีใคร
ๆหมาไล่แล้วหมาไล่อยู่หินข้างล่างนี่หว่า
หมาไล่นะหมาไล่ อยู่หินข้างล่างนี่หว่า
โอเค โอ้ยสไนด์ด้วยนะระวังนะ
นี่นี่
สวยลูกพี่โอ้โหมึงโดนลูกพี่กูยิงเหรอเนี่ย
ลูกกระสุนหมด <laughs> ลูกกระสุนหมด ที่ศพกัน
โลโลน็อกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสไนนะ ได้ยินเสียงสไนอยู่เขาเล่นสไนนะ
อืม
ตัวมันอยู่ไหนวะ
แต่ผมยังหาเขาไม่เจอน่าจะอยู่บนเขาเนี้ยได้ยินเสียงสไนล่าสุดเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย สุดท้ายเลย เสียงสไนล่าสุดอยู่นั่นตรงที่ mark เลยข้างบน
Friendly canine unit incoming. Trap deployed.
เป็นไงลูกพี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดดีปะ
ก็ได้อยู่นะ
เวลิกูดอ่ะ
<laughs> แต่
น่าจะอยู่ข้างบนนั้นแหละฮะบนที่ผมบอกอะ
เอาเหลือหนึ่งเหรอ
เอาเหลือหนึ่งเหรอ
ใช่เหลือหนึ่งฮะสามหนึ่ง
มันยืดใส่วะ
มันยืดใส่ว่า
<laughs> อยู่ใต้ว่า เจ๋
รอหมาเต็ม
Friendly canine unit incoming.
ได้เลย
Trap deployed.
จบแม่งทำงาน
ไม่ทำงานไม่ไล่อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงข้างในมันยังอยู่นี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 ่ตรงผม
เฮ้ย
ตรงผมตรงผม
อ๋ออยู่ตรงหลังหลังหิน
ใช่ โลโลโลจะตายจะตายจะตายแล้ว มาก เกาะแตกเกาะเติกหมด
Chip terminal is almost ready.
ใจเอ๋ไปไหนจ๊ะ โอ้โหโลไม่มีเกาะแล้ว ประมาณ สิบอะ
Trap deployed. Friendly canine unit incoming.
ทำเป็นเล่น
หาไล่ละหาไล่ไหม
Safe zone is collapsing.
อ่า นี่หลัง <laughs> หมา จุ๊บเองจุ๊บเองลูกพ่อ
เฮ้ยกดยิงไม่ติดติดหมาโอ้โห
จุ๊บเอง
โอ้ <laughs> ก็ได้ที่หนึ่งเยอะ
ตายตายมันตายมันตาย